กับพระเอกโรมพัชตะกับหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลห้ามพลาดไปตามติดความคืบหน้าของละครฟอร์มยักษ์สาปพระเพ็งกันค่ะ
ทั้งจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มัน
ช่วงนี้มาตามติดกองละครที่แฟนๆถามถึงกันมามากที่สุดกับละครฟอร์มยักษ์ของค่ายเป่าจินจงสาปพระเพ็งที่ตั้งแต่เริ่ม fitting ก็อลังการงานสร้างทั้งเสื้อผ้าหน้าผมฉากและสถานที่ล่าสุดได้เห็นกันในขบวนพาเหรดงานมหกรรมครบรอบ สี่สิบสาม ปีช่อง สาม ซุปตาปาร์ตี้ที่ผ่านมาที่งานนี้ผู้จัดอาตู่นพพลเขาขนมาเป็นน้ำจิ้มแบบชุดเล็กๆเท่านั้นแต่เหล่าแฟนคลับคอละครต่างออกปากถามไถ่กันมาให้แซ่ดว่าเมื่อไหร่จะได้ดูกันคะ เปิดกองวิกสามเลยเอาใจไปตามติดอัปเดตความคืบหน้าถึงกองถ่ายที่สตูดิโอช่องสามหนองแขมค่ะ
สาปพระเพ็งตอนนี้น่าจะได้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะครับก็ได้ฉากใหญ่ๆไปหลายฉากแล้วฉากบู๊ก็เยอะแล้วแต่ว่ายังที่ยังเหลืออยู่นะครับก็คือฉาก ใหญ่ไปกว่าเดิมอีกแล้วก็ยากไปกว่าเดิมอีกยังจะต้องมีฉากรบยังจะต้องมีฉากล้อมเมืองมีมีอีกหลายอย่างครับ
วันนี้ได้เย็นหน่อยนะพี่ดอมเนาะ
เราก็สบายนะแต่แต่จริงๆแล้วผมไม่ชอบผมไม่ชอบอากาศเย็นพี่โรมก็ไม่ค่อยชอบอากาศเย็นนะ พี่โรมคิดถึงแก่งแก่งเซียนหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่คิดแล้วครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ไปแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่คิดแล้วครับน้าดอมครับ
โอ้โห
อย่าไปเลยครับร้อนเหลือเกินครับอยู่ที่นี่ก็โอเคเลยฮะ
กองนี้เขาสุดทุกอย่างเลยนะ
ไม่ร้อนก็หนาวเลย
เวลาเออไม่ร้อนสุดก็หนาวสุดเนี่ยแหละกองนี้ก็นะครับผู้ชายก็จะนุ่งน้อยห่มน้อยกันอย่างที่เห็น
เยอะครับฉากของเรื่องนี้คือสาปพระเพ็งเป็นเรื่องที่ย้อนยุคไปพันปีนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สร้างขึ้นมาตามจินตนาการของเราด้วยเพราะว่าพันปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่เห็นจริงว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็จะพยายามให้ให้มีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราค้นคว้ามามากที่สุดนะฮะฉากจะออกดิบๆนิดนึงเพียงแต่ว่ารายละเอียดของฉากเนี่ยอันนี้ต้องยกให้ฝ่ายศิลปกรรมเลยครับว่าทำออกมาทุกฉากนี่เนียบมากดีมาก ฉากท้องพระโรงของสองแคว้น ฉากวิหารฉาก อะไรที่มันจะดูลึกลับหน่อยเนี่ยนะครับแล้วออกมาเนี่ยจะสวยมากทีเดียวนะฮะใกล้เคียงกับความเป็นจริง มากทีเดียวครับพอใส่แสงเข้าไปแล้วใส่สีใส่เสื้อผ้าของนักแสดงเข้าไปเนี่ยมันจะดูออกมาแล้วกลมกลืนมากๆ
เรียกว่า เลียนแบบมาได้สมจริงเหมือนกันนะครับ
เลียนแบบที่ไหนมา
พันกว่าปีครับ
อือ แม
จินต่นาการไง
โอ้โห
มันคือละครจินตนากา
มันไปเรื่อยเลย
ร
นะครับก็อย่างของผมได้เจอก็จะมีตำหนักของเจ้านางอินยาทางเข้าด้านหน้านะครับในวันนี้ก็จะเป็นฉากของวิหารนี่เรามีเรามีรูปปั้นพระเพ็งดูขลังดีนะ
ศรีอยุธยา
มันดูขลังดีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นฉากของท้องพระโรงก็จะมีบัลลังก์แต่รู้สึกว่าวังเราจะค่อนข้างเงียบเหงานะ วังเราจะไม่ค่อยเหมือนเอ่ออุระปุระอมร
ปุรามรนะฮะ
เพราะว่าปุระอมรนี่เขาจะมีสนมเยอะ
เขาจะคึกคัก
เออคึกคักเฮฮาอย่างนี้
ของเรามีแต่นักบวชทั้งนั้นเลย
เออมีแต่นักบวชบวชกล้วยบวชเผือกบวชฟักทองมา
บวชกันอยู่นั่น
นางขูด
เดินไปเดินมาเจอแต่นักบวช
เจอแต่นักบวชทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีเลย
ไม่มีนางสนมเลย
ไม่ได้มีอะไรให้ดูกันเลย
อ่ามีหน้ากษัตริย์ยังเหี่ยวอยู่อย่างนี้นะ โดนเขาตีเมืองหมดเลยโธ่เอ้ยตายตาย
ก็ดีครับก็ดีคือฉากทุกฉากครับคือสร้างมาสวยมากสร้างมาเหมือนจริงมากคือ เวลาจับแล้วนึกว่าแบบ ไม่คิดว่ามัน <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเป็นโฟมอะ
ก็ไปบอกเขาเลยว่ามันเป็นโฟมอะ มันไม่ใช่โฟม
<laughs> ไม่คิด
มันโธ่
<laughs> โอเค
รู้เลยเป็นโฟม
ไม่ คือทั้งหมดเนี่ยคือสร้างมาแบบสวย
แม่ อะไรกัน
คือผมก็งงผมก็เข้ามาแบบโอ้โหแล้วคือเปลี่ยนฉากได้เร็วด้วยได้แบบแป๊บเดียวแบบเอ่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วยังเป็นเมืองของเราอยู่เลยพอมาเมืองนี้มันก็แบบสวยอีกแบบหนึ่งคือมันเป็นธีมของเรื่องพระจันทร์พระอาทิตย์มันจะมันจะเห็นความแตกต่างกันเลยครับเก่งมากรายละเอียดนี้ใช่มากๆเลยครับ
เร็วเลย ขอบคุณศิลปกรรมศิลปกรรม
ช่วงนี้ น่าจะดีกว่านะฮะโดยโดย เทคนิคของการสร้างด้วยแล้วก็ รายละเอียดเ, เวลาที่เขาแกะสลักเสาต่างๆนะฮะเชิงชายอะไรพวกนี้ฮะ รายละเอียดดีมากเยอะมากกว่าในในยุคก่อนๆอย่างตัวตัวตัวเองเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยที่เคยเห็นตอนนั้นเล่นคนเริงเมืองเนี่ย ห้องส่งเนี้ยทำเป็น ทางรถไฟยาวแล้วระเบิดลง อันนั้นว่าสวยแล้วนะฮะว่าเหมือนจริงแล้วเนี่ยพอมาเจออย่างนี้เนี่ยนี่ระดับที่หนึ่งเลย
ถึงคิวนี้หนุ่มอเล็กซ์เรนเดลจะต้องเจอฉากโหดงานหินกับเขาบ้าง กับการขึ้นสลิง โหนกระแทกฝา แต่ก็ถือว่าได้พักหลบร้อนกันในสตูเย็นเจี๊ยบ แต่คิวต่อๆไปนี้สิคะ เห็นอาตู่บอกจะจับหนุ่มๆไปอาบแดดท้าลมร้อนปลายเดือนเมษา กับคิวบู๊เจ๋งๆอีกเพียบ ใช่ไหมคะอาตู่ขา
ข้างนอกครับภายนอกครับตอนนี้ต้องไป location ภายนอกแล้วเราจะต้องไปผจญอยู่กับกลางแดดจริงๆแล้วครับ คือเมื่อสองคิวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปลองซ้อมพบกับอากาศร้อนๆกันทีหนึ่งแล้วซึ่งอุณหภูมิก็ประมาณสี่สิบองศาแล้วนักแสดงก็จะต้องถ่ายฉากบู๊ด้วยนะครับทั้งเบนซ์ทั้งโรมก็ เหงื่อตกกันไปตามๆ
ก็มีออกไปบ้างครับแต่ว่าโดยมากเพราะว่าในเรื่องตาบอดครับก็เลยไม่
ไปไหนไปบี้ไม่เห็นอเล็กไปไหนเลยไปด้วยกันดีทีละมึงไม่อย่า
<laughs> มีไป ไปไป
ไม่เห็นไปไหน
มีไปมีไปฉากเดียว
ไปไหนไปไหนมาอ๋อไปไปกาญจนบุรีมานึกว่าจะแหมนึกว่าไปแก่งเซียนกับเราซะหน่อย
ไปการไปการไปมาฉากเดียวครับ ใช่ครับก็ไปไปบ้างครับแล้วเดี๋ยวมีออกไปข้างนอกด้วยครับ
เออ
แต่ความที่เราตาบอดก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปบู๊ไปอะไรกับเขา
พอไปแล้วจะลำบากใช่ไหมเดี๋ยวจะถ่ายแล้วลำบากเพราะตาบอดแล้วเดินไม่เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวตายเปล่าๆครับที่อยู่ในสตูดีกว่าครับ
เราต้องถ่ายที่สตูอย่างเดียวโอเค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 
แต่จริงๆก็ได้ดูคุณโรมบูค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทั้งเรื่องนี้ก็ต้องดูดูกันเพราะว่านอกจาก Special Effect แล้วก็ยังมีคิวบูสนุกๆให้ดูกันนะครับอากาศร้อนจริงหนาวจริงอะไรจริง
ชื่นใจ
ว่าฉากปีนต้นไม้ที่เขาสู้รบบนต้นไม้เนี่ยออกมาแล้วสวยมากทีเดียวฮะ
มันต้องทำอะไรที่ให้มันเหนือจากชาวบ้านเขาไม่ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่บู๊ธรรมดาครับมันเป็น
เพราะว่า ใช่ เราไม่ใช่ทหารเราเป็นแม่ทัพ
เราไม่ใช่เราเป็นแม่ทัพเพราะฉะนั้นแม่ทัพเนี่ยต้องต้องมีอะไรที่ special กว่าทหารธรรมดา
ใช่ ใช่
ดีนะไม่มีเหยียบน้ำสู้กันอีกรอบหนึ่งนะ
เอาไม่แน่ไม่แน่อย่าเสนอสิ
เอาเหรอ
เกิดอาทิตย์หน้ามีเลยทำไงล่ะเธอบทยังเขียนไม่จบนะเธอ
เอา โอเคโอเคไม่มีหรอกครับจริงๆต้นไม้นี่ก็เหลือแล้วต้นไม้นี่ก็ให้เห็นว่าเราเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์อะไรแค่ไหนแล้วระดับทหารธรรมดาเขาไม่ทำกันอยู่แล้วครับ
บูคิวที่แล้วพระเอกลมเขาท้าขอบูในน้ำมาอาตู่จะว่ายังไงคะเนี่ย
เราก็พยายามที่จะตามใจนักแสดงนะฮะเมื่อนักแสดงอยากลงน้ำเดี๋ยวเราก็จะมีสู้ในน้ำให้เขา ได้ได้สนุกได้เย็นๆกันบ้าง
โอ้โหก็ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ขึ้นภูเขาไม่ลงน้ำครับลมเล่นทุกอย่างครับทุกเรื่องครับลงมาหมดแล้วครับเดี๋ยวมีมีบู๊ฮะมีบู๊กันใน น้ำอีกแต่ยังไม่รู้ว่าจะจะจะขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่า ครับผมนี่ก็พามาให้ดูแล้วนะครับในในเบื้องหลัง <coughs> ของสตูในการถ่ายทำว่ามันลำบากและยากแค่ไหนเพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนฉากแต่แต่ละเมืองทีนึงมันค่อนข้างลำบากก็ อดใจรอกันนิดนึงเพื่อความสมจริงนี่ไม่ใช่แค่ในในสตูอย่างเดียวยังมีไปถ่ายข้างนอกอีกซึ่งเราก็ไปถ่ายถึงสถานที่จริงแดดจริงร้อนจริงหนาวจริงๆครับผมซึ่งตอนเย็นก็ในสตูหนองแขมก็ประมาณสวิตเซอร์แลนด์นะฮะมีควันออกปากด้วยครับ
มีควันออกปากเมื่อวันโอ้อยู่ๆกันเอ๊ะคุยไปคุยมานี่กี่โมงแล้วนี่ก็ดึกแล้วนะสามสี่ทุ่มแล้วนะ <sighs> อุ้ยมีควันออกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยตกลงเราจะหนาวตายกันในนี้ไหมเนี่ย
เย็นจริงนะ นะครับก็ฝากละครเรื่องสาปพระเพ็งด้วยครับ
นะครับ
สาปพระเพ็งเป็นงานที่ช่องสามตั้งใจมากเลยนะครับที่จะให้เป็นรสชาติแปลกใหม่ของละครให้กับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆของช่องสามเพื่อที่จะรับ ปีที่ สี่สิบสาม ย่างเข้า สี่สิบสี่ ของช่องสามเนี่ยนะครับรับรองว่าสาปพระเพ็งจะมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็ความสนุกให้กับท่านผู้ชม มากเต็มที่เลยครับ
อดใจรอกันอีกนิดค่ะสำหรับละครสาปพระเพ็งที่ค่ายเป่าจินจงอาตู่นพพลทีมนักแสดงและเหล่าทีมงานเขากำลังเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่ด้วยความประณีตและบรรจงสุดๆเพื่อมาเอาใจแฟนๆให้ดูกันแบบเต็มอิ่มกับความอลังการงานสร้างไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะ ส่วนอาทิตย์หน้าแฟนคลับคุณชายพุทธิพัฒน์หนุ่มเจมส์จิรายุห้ามพลาดค่ะกับเบื้องหลังสนุกๆของคุณหมอหนุ่มหน้าใสแห่งตระกูลจุฑาเทพในเปิดกองวิกสาม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เหนื่อย ก็จะตายนะ
ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา